สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับพวาในช่อง Pajanina ของอีกเหมือนเดิมเห็นว่าอยู่ในครัวเหมือนเดิมจ้ะวันนี้เราจะมาสอนทำอาหารไม่ใช่สอนเลย บอกเทคนิคการทำอาหารของแพรเนาะว่าทำยังไงอะไรยังไงวันนี้แพรมีเทคนิคกัน ต้มมะระไม่ให้ขมจ้ะ อันดับแรกเนาะ ก็ต้องเอาไป หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยเลยทุกคนขูดเยื่อข้างในมันออกให้หมดนี่เห็นไหม ออกเสร็จแล้วเอามาซาวเกลือไว้เลยจ้ะเกลือเยอะๆเลยเกลือเป็นห่อเลยจ้ะแล้วก็จะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ10 นาทีจ้ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะทำยังไงเนี่ยเกลือเยอะเลยเนี่ยใส่ไปเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวเค็มจ้ะ วันนี้เมนูของเราก็คือต้มมะระยัดไส้เนาะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ วัตถุดิบอื่นๆกันด้วยจ้า มาจ้ะระหว่างที่เราแช่ มะระของเราไว้เนาะ ให้มันหายมันดูดเกลือเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลวกอีกทีหนึ่งเราจะมาผสมหมู อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยจ้ะพี่น้อง หมูสับจ้ะ หมูสับ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นแช่แล้วพล้างมือเลยเด้อขออนุญาตนะคะ ทำกินเองจ้ะ ปริมาณก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ คลุกจ้ะเดี๋ยว น้ำมันหอย ประมาณ1ช้อนจ้ะถ้าชอบกะเอาเด้อทุกคน อันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อน ซอสปรุงรสจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ครึ่งจ้ะ ก็จะเป็นน้ำตาลนิดหน่อย ผงนัว ปรุงรสผงปรุงรสนิดหน่อยจ้า เสร็จแล้วก็ขยำได้เลย ก็ซื้อหมูมา2 ขีดนะ ล้างมือเลยเด้อ ขยำให้มันเข้ากันเลยจ้ะเดี๋ยวก็จะใส่หมูให้หมดเลย2 ขีด ปึ๊บ ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปขยำ ให้มันเข้ากันก่อนจ้ะ นี่ทุกคนหลังจากที่เราแช่มะระไว้ประมาณ 10 นาที เกลือแล้วเนาะ น้ำเริ่มเดือดจ้ะ ใส่เกลือลงไปเลย ใส่เกลือเยอะๆ เราจะเอามะระลงไปลวก ลวกประมาณ 10 นาทีจ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาน้ำเกลือเทลงไปเลยจ้ะ ทิ้งไว้เลย 10 นาที แล้วค่อยมาตักออก ครบเวลาแล้ว มันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาขึ้นไปนอกน้ำเย็นจ้ะ เสร็จแล้วเราค่อยมายัดใส่กันเด้อ นี่จ้ะ ทุกคนระหว่างที่เพชรนี่ เราก็จะต้มน้ำซุปไว้ก่อน น้ำซุปของเราก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ น้ำเปล่า ตั้งไฟเลย ชึบ รากผักชีทุบ คนอร์ ทุบฟ้าไทยหน่อยนึงจ้ะ ได้ แค่นี้เดี๋ยวเราค่อยไปชิมกันจ้ะ ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง จริงๆก็ต้องปรุงเพิ่มแหละ แต่ให้มันเดือดก่อน ได้เวลายัดไส้ทุกคน นี่เลย เพราะแพรไปปรุงเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในหมูอ่ะแพรปรุงมาเยอะแล้วไง ถ้ามันอันใหญ่มันก็จะยัดง่ายนะทุกคน อันนี้มันจะอันเล็กมันก็จะยัดยากหน่อยนึง นี่จ้ะ เอาแต่มัดเลย นี่ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ยัดไปเรื่อยๆ นี่ ถ้าใครอยากใส่แครอท อยากใส่อะไรก็เพิ่มได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวแพรขอไป อยากให้ดูอีกอันหนึ่ง ขอไปทำให้มันเสร็จก่อน จะได้นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดพอดีทุกคน เบาไฟหน่อยนึง ใส่ลงไปเลยจ้า 10 บาทได้อย่างเยอะ แต่แพรก็จะขออนุญาตเติมน้ำ ส่วนอันที่เหลือ จะปั้นเป็นลูกเงาะลงไปเลยก็ได้ หรือว่าทุกคนจะเอาไปทอดก็ได้นะ แพรก็จะปั้นลงไปเลย เดี๋ยว นี่แหละจ้ะ เสร็จแล้วแพรก็จะเคี่ยวไว้ประมาณ 40 นาที จนกว่า พอประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาชิมเนาะว่าจะใส่ขาดอะไรอะไรนี่ แต่ตอนนี้ทิ้งมันไว้ก่อนจ้ะ ปรุงรสโอเคแล้วก็เติมพริกไทยจ้ะ ก็ต้นหอมผักชี เป็นอันเสร็จพิธีจ้ะ ลองไปทำตามดูจ้ะ สูตรนี้ไม่ขมแน่นอนทุกคน แล้วก็อร่อยมาก บอกเลย นี่จ้ะ ไปละ คลิปนี้แพรวาลาไปก่อน ไงก็เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแพรวาด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า